หรอกผมก็โม้ให้ฟังไปงั้นละหกเก้าได้ไหมได้จะได้ได้ได้หกเก้าได้ ก็อาจจะเพี้ยนแต้มอะไรประมาณนี้เป็นไปได้อายุผมสี่สิบสี่ก็จัดไปเลยจ้ามีเขานะครับแพ้เยอะอยู่ แพ้ก็เป็นสี่อยู่แล้วล่ะ จะแยกบนแยกโซนบนล่างแล้วล่ะเขาแยกไว้ให้แล้วล่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรลุงป๋อง
มอง อืมมันเป็น ไอ้เขาเรียกว่าหมู่บ้านชนบทแต่โบราณเนี่ยจ้ะก็ ก็เป็น unseen แต่เก่าแล้วทีนี้เป็น unseen เหลือที่เดียวในประเทศไทยอยู่ประมาณนี้ก็ ก็เป็นชุมชนเขา เขาชอบอาศัยอยู่แต่ก่อนการค้าขายก็อยู่กับเรือกับแม่น้ำก็ก็สร้างบ้านติดลำคลองใช้เรือสัญจรไปมาก็โอเคนะครับก็เลยกลายเป็นทุกวันก็เหลืออยู่ที่เดียวในประเทศไทย โชว์ตัวเลขค่ะอ๋อลอตเตอรี่ผมเหรอผมจับให้ดูเฉยๆนะ
แปรปก
แปะปกเฉยๆนะ อยากดูเหรอ จัดไป <laughs> ผมพิสูจน์ไม่ได้ผมจะไม่เชื่อนะ
อืม
สไตล์ผมจะเป็นอย่างนั้นเชื่อของผมคนเดียว
ครับ มีความมั่นใจในตัวเองสูง
เออ <laughs> ไม่ใช่เราเชื่อของเราอ่ะอย่างนั้น
<laughs>
เลขดับ
อ๋อ
ใครจะพูดเลขดับคือไม่เอาด้วยล่ะ
ไม่รู้
ห้ามแซวนะ ห้ามแซวเรื่องเลขดับนะ
กินกาแฟกันยังเนาะอืมมาแต่เช้าเลย
<laughs> ตื่นเช้าบางคนจะ บางคนจะไปทำงานเนาะ
ใช่ครับ
เออก็มีบางคนเริ่มจะไปทำงานอะไรประมาณ
ใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้
นะครับ พยายามอ่านคอมเมนต์อยู่ใครยังบางคนอาจจะติดงานติดอะไรแล้วมั้ง รีบไปทำงานเนาะ
อ๋อเนี่ยครับ
ไม่คิดยังไงไม่คิดได้อะเป็นหมายเลขบัญชีที่ผมยังใช้อยู่นะบัญชีนี้ท้ายสามตัวนี้
คือเรือนี้ลักษณะนี้เมืองรองนี้ลุงป๋องเคยเจออยู่แล้ว ปีที่แล้ว
เจออยู่แล้วจำได้แล้วก็เบื้องต้นเราทิ้งไม่ได้คือกอไก่อะทิ้งไม่ได้ยังไงทิ้งไม่ได้
<laughs> เนี่ยยิ้มยิ้มในใจแล้วเหมือนรู้แล้วเนี่ยเหมือนรู้แล้วนะเหมือนรู้แล้วลุงป๋อง
นะก็ทิ้งรอเรือเราก็ทิ้งไม่ได้
ก็ เอฟ ซี บอกว่าลุงป๋องยิ้มเลย <laughs> วันนี้
ถ้าถ้าถ้าสังเกตว่าลุงป๋องพูดออกมาแล้วอารมณ์ดีอะยิ้มเลยนะ
เออ ก็อยู่ประมาณนี้โอ้โหเกิดปหนูเกิดพศสองห้าหนึ่งเก้าพศเลขสวยนะจ๊ะ
อืม
ตัดเอานะจ๊ะ บอกใบให้แค่นั้นแหละตัดเอาจ้า
อืม ตอบคำถามหน่อย
จะมาสวัสดีจ้าคงจะคิดถึงบางคนก็ว่าลุงป๋องหายไปไหนเนาะก็ไป
ไม่ได้หายนะครับ
ก็ไปธุระอยู่ไปทำบุญร้อยเอ็ด
อันยอง นี่ลุงป๋องไปทำบุญให้อีกแล้ว
ไป ไปทำบุญนิดหน่อยสังฆทานนี่คน ญาติผู้ล่วงลับของฝ่ายแฟนแล้วก็ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับเขานิดหน่อยประมาณนี้
ใช่ค่ะสร้างโบสถ์อีกแล้วนะคะ
เอ อก็
ตั้งต้นบุญไว้
ก็ไปไปยับยับบุญอะไรสักหน่อยเนาะ ผันเห็นรถยนต์ชนกันกลางสี่แยกก็น่าจะ
อืม เอาแปลฝันแล้วเหรอ
แปลแล้วเหรอ
<laughs> อาจารย์บอกว่าตั้งแปลฝัน
รถยนต์ก็เป็นเลขสี่สี่ชนสี่บวกศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์หรือเปล่า
เฮ้ย
อยู่ประมาณนี้แปลให้เลยนะถูกไม่ถูกไม่รู้นะแปลอย่างเดียวมันมีหลายอย่างอยู่ ครับชอบสิบห้าจัดไปครับมันก็น่าจะเข้าเรือเรือห้าน้ำหนึ่งนะบอกไปเลยนะไม่หวงวิชา
แต่น้ำมันไม่ได้สีครามนะ
น้ำไม่เกี่ยวกับสีคาม
ไม่เกี่ยวกับสีบ่ลง
น้ำเขาก็เขียนน้ำอยู่นะแม่น้ำสแกกังอ่ะ เรือก็เป็นห้าอยู่แล้ว
อ๋อ
และถ้าจะจับคู่ไม่ได้ว่ากันบอกไปเลย
เอาตรงๆนี่แหละ
เออไม่ไม่ต้องออมค้อมไม่มีลีลาเนาะเราบอกบอกบอกไปเลย
งวดนี้ปล่อยสเต็ปไปเลย
ใครก็รีบไปซื้อก่อน
เก้ากับหกตัวเดียวกันหรือเปล่า
ก่อนที่จะอั้นก่อนที่จะอั้น
อยู่ในแผงเลย
ก่อนที่จะอั้นเลย
อ่า
เอ
นั่นมาแล้วนะโอ้จ้ะนะครับก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากคือเรือนี่แหละยังไงก็รอเรือต้องมานะครับรอเรือ
อ
รอเรือ
รอเรือต้องมา
อ่า
รหัสลับ
รหัสลับรอเรือยังไงก็ต้องมา
อะไรอ่ะ
ถอดรหัสลับกันหน่อย
แล้วสะแกกรังน้ำแม่น้ำนะน้ำน้ำไม่ต้องบอกว่าอะไรนะ
อืม
แต่ทางใต้เขาแปลเป็นเลขเจ็ดได้เหมือนกันนะโทษกันเอานะ เลขเจ็ดนะโทษกันเอานะหนึ่งกับเจ็ดนะโทษกันเอาทางสุราษฎร์ทางใต้เขาบอกว่าน้ำน้ำเป็นเจ็ดนะ
อืม
เรือจะอยู่ตรงกลาง
เรือจะอยู่กลางน้ำเลยโดดเด่นมาก
กลางน้ำ
กลางน้ำ
นี่ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้จับกลุ่มเอานะครับ
อ๋อ กลางนี่หมายถึงเนาะ
ก็ นี่ละก็จะน่ามีภูเขานิดนิดนี่นะมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็ไม่ไม่ห่วงเพราะว่า คำว่าสะแกกรังคือกอกอแล้วล่ะ ถ้ามาเบิ้ลก็ง่ายๆงวดนี้ถือว่าง่ายเลยถ้าเบิ้ลง่ายมาก
ง่ายก่อน
ถ้าเบิ้ลก็ไม่กี่ตัวเองนะก็ตามเราแปลเข้าๆกับไม่กี่ตัวเองนะเบิ้ลนะ
อันนี้เกริ่นให้หายคิดถึงก่อนนะ
นะให้หายคิดถึงก่อนแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันแปลกอยู่นะ
ฝันว่า
ฝันไปโรงงานเก่า
อ้าว
กี่ปีแล้ว ประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว โรงงานนี้นะตั้งพศประมาณสักสามสองสามสามนี่แหละผมเคยไปอยู่เอ๊ะทำไมไปฝันแต่ฝันทุกครั้งออกนะ
ออกตัวนี้
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหม
ความลับอยู่
เนี่ย อืม
เก็บไว้เป็นความลับก่อน
<laughs> ขอเก็บไว้ในใจก่อนนะ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอยู่เพราะว่า ผมฝันกี่ปีที่แล้วนะเดี๋ยว
มันจะเหมือนงวดคุณแม่ลุงป๋องหรือเปล่า
ไม่รู้วันนั้นผมฝันประมาณสัก
อ๋อ
สิบปีที่แล้วออกเยอะออกจริงๆด้วย
ครับ
มันจะเกี่ยวหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามาดูรูปเออมีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวจะเฉลยบ้านเลขที่ของโรงงานนะ
อ
อื
ม ตอนืนี้เกินนี้ก่อนดูกันไป
ม
ผมไม่เคยฝันนานแล้วนะกี่ปีแล้วประมาณยี่สิบปีแล้วมั้งไม่ได้ฝันประมาณ
ก่อน
ประมาณนี้แหละประมาณเกือบยี่สิบปีอ่ะไม่ฝันนานแล้วไปฝันอ่ะทำไมไปเดินโรงงานนี้เนาะ เป็นโรงงานเก่าๆแล้วคนก็มีแต่คนเก่าๆแก่ๆแล้วมีคนจะมาจับผมไอ้เอาเอา ไอ้ เหมือนจะมาจับผมอะพวกวัยรุ่นพวกอะไรเมาเหล้าจะมาจับผมไอ้มันต้องเป็นสิ่งดีแน่นอนประมาณนี้
ครับ
ก็เลยก็ น่าน่าคิดนะคิดวันนี้ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่เรานั่งคิดสแกกังอ่ะ พูดง่ายเอากอไก่ไปเก้าอยู่แล้วล่ะบอกตรงๆไปเลย
นั่น
เอาไปก่อนตัวหนึ่ง
เออเก้าแน่นอน
ได้สองตัวแล้ว
เก่าที่ยังใช้อยู่นะ
ในที่บัญชีเก่า
ตัวนี้เป็นใช้ใช้งานใช้งานบัญชีนี้ใช้งาน
งวดนี้ก็วนมาของแอดเต็มๆเลย
ความลับไม่เคยเปิดเผยว่าบัญชีนี้สำหรับใช้งานนะครับคือไม่ได้เอามา
เออ
ค้าขายนะครับเอาไว้ใช้งานส่วนตัว
อืม
บัญชีนะผมจะมีอยู่สองบัญชี บัญชีนี้นะครับ บัญชีแรกเลย นะครับประมาณนะครับประมาณนี้นะครับบัญชีนี้ เออมันก็แปลกๆนะผมว่ามันน่าน่าจะเกี่ยวพันกับเลขเก้าอยู่หรอกสแกกรังนะครับสกก
อันนี้อยู่ภาคไหนลุงป๋อง
ก็อุทัยธานีก็น่าจะออก
กลาง
กึ่งเหนือกึ่งกลางข้างตอนบนหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน
ตอนบนกลางตอน
ก็ขอโทษนะอาจจะยังไม่มีข้อมูลตอนนี้ผมไม่รู้อุทัยมันก็น่าจะติดกำแพงเพชรเรือแถวนู้นหรือเปล่า
อืม
เป็นสายนอกทางนู้นเนาะ
ใช่ แถวกลาง
อื
เคยผ่านอยู่ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ผ่านกลับมาสายนั้นอยู่
ม
เอฟ ซี ก็เยอะเหมือนกัน อุทัยธานีนะครับเป็นเมืองที่ เป็นอยู่สายนอก จะจะเพิ่งนี่แหละน่าจะมาดังงวดนี้แหละถูกไปนี่ชุมชนแพ แพนี่น่าจะเป็น ประมาณระเบื้องต้นบ้านต้องเป็นเลขสี่อยู่แล้วบ้านส่วนมากจะเป็นเลขสี่
ครับ
นะ แล้วก็มีน้ำอยู่แล้วล่ะ <laughs> แม่น้ำสแกกรังนี่ยังไงก็ต้องมีหนึ่งอ่ะนี่ประมาณนี้เข้าๆไปก่อนเลยเนาะ
อืม
แต่ต้นมะพร้าวนี่ งวดที่แล้วต้นมะพร้าวสามนะ เราบอกว่าการสูญเสียอาจจะเป็นศูนย์ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้นมะพร้าวสามต้นเลยเต็มๆเลยดีแล้วไม่แปลภูเขาเป็นเก้า แต่แล้วก็ก็ใส่หกใส่เก้าไอ้ใส่หกไว้อยู่แต่
<laughs>
ถ้าจริงๆก็เข้านะทั้งเก้าหกหกเก้าเก้าเออเข้าหมดละแต่ว่าเราจับประเด็น เบี่ยงๆนิดหน่อยทีนี้ต้นมะพร้าวจะรู้สึกว่าจะมีอยู่สี่ต้นนะนี่ แต่เสาหลักก็จะมีเยอะ เสาที่เป็นไอ้ ดึงแพหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
เป็น คือน่าจะเป็นอันซีนของประเทศไทยน่าจะเหลือที่เดียวบ้านบ้านบ้านเป็นแพประมาณสักสองร้อยกว่าหลังคาเรือนน่ะจะมีบ้านเลขที่หมดนะ ก็ตามศึกษานิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นชุมชนเดียวนะที่ยังหลงเหลือ
อืม
เขาจะปลูกบ้านบนคือบางคนก็อาจจะมีบ้านอยู่ติดกับริมน้ำที่ดินอยู่ใกล้กับมาอยู่กับแพแบบนี้
ใช่
บางคนไม่มีก็เช่าที่เอาแบบนี้ประมาณนี้ ก็ รู้สึกว่าจะโดดเด่นคือรอเรือ
นะฮะดูคร่าวๆ
<laughs> โดดเด่นมากอะ เรือยังไงก็ห้าน่าจะมาเนาะนุ่น <laughs> บอกไปเลย
โดดเด่นมาก
ไม่ต้องดูตัวเลขนะ
นี่ตัวเลขหยิบมาถูกอันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่รู้หยิบผิดหรือหยิบถูกไม่รู้
อืม
อันนี้น่าจะเป็นโอ้อันนี้มันบังเอิญหรือเปล่า